สวัสดีจ้า มาพ้อกับมุขมณีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พามากินตำซั่วเนาะค่ะเนาะ ซั่วข้าวปุ้นกะอันข้าวปุ้นแห้งนะคะทุกคน มุขมณีบ่ลวกเปื่อยค่ะ มีแคบหมู มีแตง มีมะเขือพวงหรือมะแข้งเนาะค่ะ แข้งบ้านเฮามาค่ะ มากินนำมุขมณีค่ะ มุขมณีกะโอ๊ยบ่ได้ค่ะ ว่าสิบ่มากินเด้อค่ะทุกคน ว่าสิเฮ็ดแต่กับข้าวเอาเนาะ ว่าสิบ่กินบ่หยังก็สิพักจักยกหั้นนะ อดบ่ได้ค่ะ เคยได้กินแล้วก็คิดอยากค่ะ ซื้อข้าวปุ้นแห้งไปกะบ่ต้องลวกเปื่อยเด้อค่ะเด้อ เผื่อเพิ่นมาอืดมาหยัง อืม อืม ผักกาดดอง อืม แซ่บดีค่ะ เบิ่งค่ะ เส้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแห้ง อืม แซ่บคักค่ะ เอาแคบหมูมากับเนาะค่ะเนาะ แม่ผักเกษตรก็เหลือบ่หลาย มุขมณีก็ตำใส่นำกันเลยค่ะ อืม บ่มีมันเนาะค่ะแคบหมู เขาเจ้าเฮ็ดมาแห้งดีดีค่ะ อืม อืม นั่งอยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ เอายังไงบีกันเนาะค่ะ มื้อนี้กินมูมมามกินจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อผู้ที่รับชมก็เลยอืมส้มคักค่ะเพิ่นส้มคักเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ลวกห่อเดียวค่ะบ่ได้ลวกหลายค่ะ ว่ามันสิกินบ่เบิดไหมค่ะเลยลวกห่อเดียวฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆมุขมณีนำแหน่เด้อค่ะเด้อมันได้ยินเสียงรถนะคะ มุขมณีอั่นบ่ไปพู้นเนาะค่ะพู้นไกลๆพู้นป๊าดค่ะทุกคน อันใหญ่แท้แคบหมูเบิดแล้วค่ะก็เล็มอื้อตุ้ยใส่โลกพริกอะอือค่ะคำตาสวดอืมอืม มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ กินได้ซ้ำอิ่มเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ มุกมื้อนี้กินหมูม่ำแหน่ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มุขมณีขอตัวลาเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจมุขมณีแหน่เด้อค่ะ บ่ดีหม้องใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มุขมณีขอตัวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ